สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel ครับ นี่ต้นที่เห็นเนี่ยนะครับก็ มีชื่ออยู่แล้วว่าฟ้าทะลายโจรนะครับก็เป็นยาสรรพคุณในการที่รักษาโรคต่างๆนะครับเนี่ยก็มี อยู่สองต้นพอดี สงสัยเมล็ดปลูกไว้ตั้งนานก็ปลิวมาตกเนี่ยครับ ก็อยากจะเอาไปปลูกในกระถางก็ได้นะฮะปลูกในกระถางไอ้พวกนี้ติดง่ายครับแล้วก็ส่วนสรรพคุณก็เดี๋ยว ไม่ต้องพูดถึงฮะ ก็มีเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะรสชาติ ขมแน่นอนนะครับก็จะไปปลูกในกระถางแล้วก็ เอาไว้ ใช้ เป็นยารักษาโรคต่างๆก็เดี๋ยวเราลองถอนลองไปปลูกในกระถางครับมันติดยากหรือง่ายยังไงนะฮะ เนี่ยครับก็กำลังจะโตเลยครับจะปลูกลงกระถางก็ดึงถอนขึ้นมาเลยครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะ นี่รากต้นอย่างนี้นะฮะถอนขึ้นมาเลยครับเอาไปปลูกในกระถาง เนี่ยครับ นี่ถอนมาเลยครับ อย่างนี้นะครับเอาไปลงกระถางกันเลยครับ กระถางเก่าๆครับ เนี่ยแล้วก็นำเนี่ยครับ ต้นฟ้าทะลายโจรนะที่เราเด็ดมาเมื่อกี้ ก็เอามาใส่ดินปลูกที่เตรียมไว้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับเพียงแค่นี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่ดินเข้าไปครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ต้นเล็กก็เอามาครับมันก็จะทรงเหี่ยวๆประมาณนี้หน่อยนะครับเพราะเราลงกระถางใหม่ เดี๋ยวพอประมาณสักสามวันเนี่ยเขาก็จะฟื้นตัวครับ ติดง่ายครับสำหรับเจ้าต้นฟ้าทะลายโจร ก็ท่านใดที่อยากลงกระถางก็ดึงมาเลยครับปลูกง่ายแบบนี้นะครับ
เวลาผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยนะครับ ที่จากเหี่ยวๆแล้วเราทิ้งไว้ในร่มรดน้ำเนี่ยนะครับ ก็ฟื้นอย่างนี้เลยครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับติด แค่นี้ฮะก็ทำให้ ฟ้าทะลายโจรของเราเนี่ยปลูกในกระถางเรียบร้อยครับ ติดง่ายครับดึงมายังไงก็ ปลูกติดง่ายนะครับสมุนไพรบ้านๆของเรา ก็สามารถดึงมาปลูกได้เลยนะครับปลูกในกระถาง
ก็ท่านใดที่สนใจก็ลองเอาไปทำดูนะฮะก็ปลูกไว้ในกระถาง